วัดหลวงปู่สวงครับ วันนี้ พามาแวะ ไหว้นมัสการหลวงปู่สวงกันครับ ขอพร หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาอำเภอ ภูสิงห์ จังหวัด ศรีสะเกษครับ นะครับ ก็จะมีรถรางบริการจากที่จอดรถครับ ก็จะมีร้านค้าเนี่ยครับโอ้นี่เสื้อสวยๆนั่นเลย เออ เอาเถอะมาเถอะมาร้อน นี่ครับยังมีร้านค้า ตลาดครับ เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถไปวัดกัน เดี๋ยวขากลับมาจะพาแวะ ดูร้านค้า นะครับ มี จอดรับผู้โดยสาร มีรถรางครับบนรถราง วันนี้ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนถือว่าไม่ร้อนนะ ปกติร้อนนะเนี่ยถ้าอยู่นู่นน่ะร้อน วันนี้มาเจอฝนครับ โคราช นะครับทางก็จะมี สิ่งที่เอาไว้ นำไปบูชาสักการะ แก้บนครับ มีไก่มีว่าว นี่ครับอันนี้คือประตูวัด ทางเข้าถ้าเดินมาก็จะ กำแพงวัด นี่นะถึงแล้วนะครับ ทางเข้าวัด หลวงปู่ครับ มี ATM ด้วยกดตังค์ นี่ครับเข้ามาวันนี้คนไม่เยอะไม่เยอะ ถึงแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ2 นาที ครับก็จะ ไปไหว้ด้านนี้ สงกรานต์อ่ะ สงกรานต์จะเยอะ
อะไรห้องน้ำอะไร
วันนี้ศาลาเก่าที่เคยตั้งสรีระของหลวงปู่ครับ นี่ครับศาลาที่จะ นี่ รอบๆ ปราสาทนะครับ ก็จะมีไก่นะครับที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับนำมาถวายนะครับ ท่านชอบไก่กับว่าวครับ หลวงปู่ท่านชอบไก่กับว่าวครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาสักการะขอพรนะครับ นี่ทางออกนะครับ มาถึงจุดแรกก็คือต้องมา นำ เครื่องบูชาครับ เครื่องบูชา
ตู้ไม่ทอน บอกที่ตู้พอหน่อย
เอาดอกไม้ก่อนดิ
หยอดไม่ลง ก็ลงเองแหละ
อันนี้บูชาขัน ขันห้า ขันแปด อ๋อครับ ไม่เอาก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ข้อห้ามครับ ถอดหมวก ห้ามนุ่งสั้น ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าภายใน บริเวณปราสาทครับ นู่นครับสรีระของ หลวงปู่ครับ สาธุขออนุญาตถ่าย เพื่อเป็น เผยแพร่ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาได้ชมด้วยเถิด ลูกขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ นี่คือสรีระของหลวงปู่ท่านครับ โอเค เอาถือหมวกไว้มา ถือหมวก นั่นคือสรีระของท่านครับ เดี๋ยวเราจะ ไหว้นะครับไหว้เสร็จก็จะลอด นะ เวียนลอดใต้ นะครับหีบบรรจุ สรีระท่านครับ199 บาท เรามีตังค์ครบไหม
ไม่ใช่ว่ากินต้นมันไปหมดแล้ว หายเงียบไปเลย ไม่บางทีไม่ได้เอาแห้งให้เขาไปใช่ไหมเขาเอาต้นสดไปให้เขาเอาต้นสดนะชง ไม่ หายไปเลยนะกลัวกินต้นหมดไปแล้วมั้ง
ครับหลังจากไหว้ สรีระนมัสการหลวงปู่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะ เดินนี่ครับเดินลอด นะครับ เดินรอบสรีระของพระองค์ท่านนะครับของหลวงปู่ท่านนะครับ เพื่อ เป็นการนมัสการเอาโชคเอาชัยนะครับสาธุของอยู่ครับ ขอบารมีหลวงปู่ปกปักรักษาลูกหลานดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคลาภเจริญในหน้าที่การงานด้วยสาธุ
หลวงปู่สวง หลวงปู่สวง
เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ ศาลาทางขึ้นลงสี่ด้านครับ ครับรอบๆบริเวณของ ปราสาทนะครับ ก็จะมี นี่ครับว่าวครับ ว่าวที่ลูกศิษย์ลูกหาเอามาถวายนะครับ อยู่รอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างน้ำตกเทวดาศักดิ์สิทธิ์ เป็นการ รดน้ำมนต์ซัน มารดน้ำมนต์ยัง ซันมารดน้ำมนต์ยัง รดน้ำมนต์ เนี่ยให้เย็น ให้มันเย็นชุ่มฉ่ำมานี่มานี่มา เร็ว ตีฆ้องยังเมื่อกี้ นี่มันจะด้วยช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้หนูหายจากโรคภัยไข้เจ็บ เอาลูบเอาหัวเอามือลูบมือลูบ เออมือลูบ มือลูบ เออ นั่นแหละนั่นแหละ มาตีกลองแล้ว ตีคลองสามครั้งทำดีๆอย่าทำเหยาะแหยะทำดีๆลูกเอาตี เออ อีกครั้งอีกสองครั้งอีกครั้งหนึ่ง เออ ไป
เก็บเหงื่อเลย
เอาถ่ายรูปไว้ยังไง จะได้
มันแดด
ไม่ต้องถ่ายทางนี้จะได้รู้ว่ามาไง
มันไม่ชัดเลยป่ะเนาะ
ฮะ
ต้นอะไรนะเนี่ย
ต้นสาระ นี่ครับ ถวาย ว่าวครับว่าวจุฬานะครับ หลวงปู่ท่าน ชอบว่าวนะครับ ชอบว่าวจุฬา มาถ่ายตรงนี้ลุงจะถ่ายให้ ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ครับผม
สวยนะ
ขอบารมีของหลวงปู่ปกปักรักษา FC ทุกท่านครับ โดยบันดาลให้มีแต่โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวยครับ สาธุ